ครับ สวัสดีชาว YouTube ลูกค้าของป๋าแสวง ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ในเพจของป๋าแสวงนะครับฮะก็ ลูกค้า ทั้งประเทศนะครับ วันนี้นะครับผม ได้เข้าสวนนะครับฮะก็ วันนี้เราจะมาดู ผลงานนะครับ จากที่เราปักซอมบี้ ขั้วเหนียวนะฮะแล้วก็พัฒนามาจนถึง ช่วงดอกนะครับ ปีนี้ก็ ปรากฏว่านะครับ ก็รุ่นสองนะฮะกำลังจะเริ่มตามมานะครับนี่ฮะ นี่ฮะรุ่นสองกำลังเริ่มไหลออกมานะครับ แต่รุ่นนี้ก็ ถือว่าเต็มต้นแล้วนะครับนะฮะก็เยอะครับ ปีนี้ค่อนข้างจะ ทำยากครับ ทุเรียน ฝนมาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะออกดอกนะครับ ไหลสวนนะครับ เรา ต้องใช้วิชามารจริงๆนะครับ อันนี้ถ้าไม่ได้ปักกระตุ้นไอ้ซอมบี้ขั้วเหนียวไปตั้งทีแรกเนี่ย ถ้าเราปักเร็วกว่านี้เนี่ยใช้ตัวธรรมดาเนี่ยก็อาจจะ ใบเนี่ยฮะไหลไปก่อนแล้วฮะก่อนที่จะออกดอกนะครับ วันนี้เราเลยผมก็เลยมาติดตามนะ หลังจากที่ผ่านไป อ่าหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้เราก็ปักตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองนะครับ นะตั้งเมื่อต้นเดือนนะครับอันนี้ก็ปรากฏว่าดอกนะครับ ก็ออกมาชัดเจนนะครับ วันนี้เราเราก็มาดูนะครับ ผลงานของ ไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยฮะนะครับ ว่ามันจะออกดีขนาดไหนฮะแล้วก็เลย ถึงเวลาแล้วที่ต้องมาถ่ายทำคลิปอีกนะฮะเพราะว่าก็ ผมก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ดอกออกทุกต้นแล้วนะครับนะก็ดูนะครับ นะก็ชัดเจนนะครับ ดอกรุ่นนี้ก็ จันทบุรีก็ไม่เยอะมากนะครับ ค่อนข้างที่จะทำยากฮะ อันนี้ผมก็ลงสารหนักหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน อันนี้ผมฉีดสารตั้งแต่เริ่มเห็นคลิปกันนะครับ เดือนอ่าสิงหาวันที่สองนะครับ ปีนี้ นะครับ มันก็ลากเรือมันฝนยาวมาเลยครับ ไม่มีแรงเลย ผมคิดว่า กันยาเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องออกดอกมั่งนะครับ แต่กลายเป็นกันยาออกไม่รอดเลยครับไปออกพฤศจิกาต้นเดือนเลย นะครับ อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะดอกก็จะบานนะครับ ก็ไม่น่าจะเกินเดือนหน้านะฮะก็ ธันวาเนี่ยฮะรุ่นนี้ก็น่าจะบานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นมะเขือพวงจะเริ่มเม็ดใหญ่ๆแล้วฮะนะครับ เนี่ยฮะเม็ดอย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถามว่าพอใจไหมก็พอใจครับ เพราะว่าฮะเราใช้สารหนักนะครับ ฮะอันนี้เราค่อนข้างอยากจะเป็น เขาเรียกว่าอ่าเราไม่ได้ทำแบบธรรมดาฮะทำแบบเอานอกฤดูนะครับ มันก็ต้องสู้กับดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถามว่าทำแล้วคุ้มไหมครับ มันก็คุ้มอะครับนะคุ้มกับ เอ่อก็เสียแค่ค่าสารเพิ่มฮะอย่างอื่นก็ ปกตินะครับนะ ช่วงนี้ผมก็ใส่ ยาปกติฮะชุดดูสุดยอดดอกนะครับ อีเวนะครับแล้วก็ ปุ๋ยสี่ยี่สี่ยี่หกนะฮะช่วงนี้เราก็ ฉีดปกติฮะแล้วใบก็เนี่ยก็จะเริ่มปริปริมาหน่อยเนี่ยฮะ แต่ที่นี่ใบมันสวยฮะเราก็คงไม่ต้องตกอกตกใจอะไรมากครับเพราะถ้ามันแตกใบมาเนี่ย เราเราดูแล้วว่าเราก็เอาอยู่ครับเพราะมันมันอาจจะแตกใบมา ช่วงฤดูร้อนอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีฮะตอนนี้ก็ ถามว่านาตอนนี้จะให้ใบอ่อนขึ้น เลยมันก็คงยากอะครับเพราะว่า ดอกก็ดึงนะครับ ต้น ใบก็ดึงนะครับตอนนี้ก็เหมือนเขากำลังเริ่มใช้พลังงานแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงฮะจริงๆก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยบำรุงเนี่ยดอกมันก็ยังออกไม่หมดเราก็เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยไม่ใส่ปุ๋ยบำรุงฮะเพราะว่ากลัวมันจะไม่ออกดอกเนี่ยนะครับฮะ ยังไงเราทำสวนทุเรียนเนี่ยถ้าไม่มีดอกก็คือไม่ได้เงินนะครับผมก็ไม่ทราบว่าบางคนก็ก็บอกว่า ไม่ต้องใช้ ปุ๋ยเร่งก็ได้นะครับแต่ผมผมคิดว่า อืมถ้าเร่งเนี่ยใส่ปุ๋ยเร่งเนี่ยฮะมันก็ให้ความสมบูรณ์กับ มันไม่มีไนโตรเจนเยอะนะครับมันก็โอกาสที่มันจะเป็นดอกมันมีมากกว่าอย่างตัวเนี้ยมันก็ ออกดอกมามั่งไม่ออกมั่งเนี่ยผมก็ยังไม่พอใจฮะก็อยากให้มันออกทุกกิ่งนะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่สูตรของผมเนี่ย ผมก็จะทำอย่างนี้ฮะทุกฉีดยาทุกสิบวันนะครับ ฮะเนี่ยฮะก็ดูแลกันไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยฉีดไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่ทุกสวนที่ ทำตามเรานะฮะช่วงนี้ฮะก็หลายแปลงนะฮะที่ออกดอกมารุ่นนี้นะครับ ก็ถามว่าสูตรเรา พอใจไหมเราก็พอใจนะครับเพราะว่า มันก็จะขายได้ก่อน เอ่อชาวบ้านสักประมาณเดือนนึงนะฮะนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ของจันทบุรีครับนะฮะ มีปริมาณตู้ให้นะครับ แต่อย่างรุ่นหลังเนี่ยฮะอันนี้เราไม่ต้องพูดกันนะครับ อันนี้รุ่นหลังหลังจากนี้ไปเนี่ยเดือนนี้นะฮะก็คงออกดอกเยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็ถือว่าเราเดินหน้าไปก่อนหนึ่งเดือนนะครับ หรือยี่สิบวันเนี่ยเราก็ถือว่า เราก็จะขายรุ่นนี้ได้แบบ แบบราคาที่ พอจะใส่ตู้ไปก่อนคนอื่นนะครับ ช่วงนี้ก็ดอกก็ เริ่มเริ่มขยับ เอ่อยาวขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะเรา ปักไอ้เจ้าซอมบี้มันไปฮะเมื่อดอกก็เริ่มขยับแล้วครับนะฮะ ดกทุกต้นนะครับ อันนี้ก็โดนสารตั้งแต่ปีที่แล้วเยอะนะครับ ปีนี้ก็ออกดอกอีกนะฮะนะครับ เนี่ยทีแรกก็แล้วทำจะไม่ออกนะครับ โดนเจ้าซอมบี้ไปเนี่ยนะครับ ก็ออกอีกนะฮะ นะครับ มาดูต้นนี้กันบ้างครับ ต้นนี้ก็ใบสวยครับนี่ฮะ อันนี้ก็ดอกทุกต้นนะครับ ก็ เราก็ไม่รู้นะว่าพอเห็นเรา เอ่อสภาพนี้ฮะแล้วมีดอกรุ่นนี้ฮะเราก็ถือว่าเรา มาก่อนคนอื่นเนาะก็ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้เราก็มีกำลังไล่พ่นยากันนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเดินดูกันนะครับว่าดอกทุกต้นจริงไหมครับ ดอกเขียวดีครับ สุดยอดเลยครับ ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องดอกฝ่อกันนะครับเพราะว่า ถ้าอาหารไม่พอจริงๆเนี่ยครับโอกาสที่ดอกฝ่อมีเยอะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำว่านะครับฝังไอ้เจ้าซอมบี้เข้าไปอย่างนี้ฮะ กระตุ้นฮะเนี่ย แต่ผมก็ฝังกระตุ้นหมดนะครับ ถ้าเราไม่ฝังกระตุ้นเนี่ยครับผมคิดว่า ไม่ต้องคิดว่าครับผมว่ายากครับมันไม่ออกครับฮะ เราก็ไม่รู้จะให้ทำไงให้มันออกฮะเนี่ยนะฮะ นี่ผมก็ใช้สแลมกั้นลม ยาวไปเลยครับ ก็ออกทุกต้นนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจครับ แต่ก็มีบางต้นนะฮะที่มันดื้อนะครับมันก็เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยมันก็ออกปักไปแล้วก็ออกนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยก็กำลังออกครับออกตามไปเลยแต่ถามว่าพอโหออกเพียบเลยนะในหลังนะครับ อย่างนี้ก็เป็นรุ่นชาวบ้านแล้วครับอันนี้ก็ต้องยอม ถามว่าพันต้นมีสัก ร้อยต้นนะเป็นรุ่นชาวบ้านก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องยอมครับนะฮะ อันนี้เราก็ หนีเข้าไปก่อนนะครับ บางทีบางครั้งเราก็ต้อง ชิงออกไปก่อนมั่งครับเพื่อจะเอาราคานะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันฮะเดินเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามครับ ใบสวยฮะ ผมก็พยายามถ่ายทำให้ตลอดนะครับ ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่า ถ่ายคลิปเดียวแล้วจะจบกันนะครับนะ ก็พยายามทำให้เห็นนะฮะแต่ว่า เรื่องดอกเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ มาให้ดูกันตลอดนะครับ นะฮะ สวยงามนะครับ เนี่ยฮะออกทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนไม่ออกเลยโอ้โห วันนั้นเราเดินมาเนี่ยมันมันปิ่มปิ่มตาดอกอย่างเงี้ย <coughs> นี่ก็มะเขือพวงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับนะ พอทุเรียนเนี่ยพอไประดับนี้แล้วเนี่ยนะครับอีกประมาณไม่เท่าไหร่ก็บานแล้วครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งฮะรอให้เป็นมะเขือพวงโตหน่อย ถึงจะแยกนะฮะ ก็มันก็จะออกมาแค่นี้นะครับ ปลายๆก็ไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ไอ้เจ้าซอมบี้ครับ เขาจะช่วยเราได้ไม่ให้ออกไปกิ่งครับ เนี่ยฮะก็ออกมาแค่นี้ครับ นี่ก็ไม่ออกนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีเจ้าซอมบี้ครับ อันนี้ฉีดสารเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับ วันนี้เราฉีดผ่าฝนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองกิโล ห่างกัน สิบห้าถึงยี่สิบ วันตามที่ผมเคยแนะนำแล้วก็ฉายมาตลอดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทำสารนอกฤดูเลยครับ บางครั้งเราก็ต้องยอมนะฮะ ได้อย่างเสียอย่างครับ เนี่ยใบอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราไม่ฉีดยาเนี่ยครับ ฉีดยาเพี้ยยาหนอนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยมันก็จะกินหมดนะครับ หลังจากนี้ก็เริ่มปลดปล่อยเรื่องสารนะฮะ ทุกอย่างก็จะกลับคืนที่ฮะ เนี่ยครับ กลับคืนที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อันนี้ก็ฉีดยาปกติทุกสิบวันนะครับ สิบวันก็จะเห็นถุงยาแล้วนะครับ สวยๆครับตรงนี้ จริงๆออกแค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องออกเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก็ช่างดูแลเครื่อง นี่เราก็ อี เว ฟาสสุดยอดใบ เอสุดยอดดอกนะครับ ปุ๋ยสี่ยี่สี่ยี่หก เนี่ยฉีดแค่นี้แหละครับ นี่ครับ ยาเรานะครับ ตอนนี้ก็ฉีดทุกสิบวันนะครับ ตอนนี้ผมก็อัดใบให้ใบขึ้นหน่อยครับ ปีนี้สรุปดินไม่ต้องแห้งแล้วออกดอกหมดนะครับ ออกผ่าฝนกันเลยอ่ะ ปีนี้มัน มันไม่แล้งเลยจริงๆ ต้องยอมรับ ว่าดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนทุกปีครับ สวยงามครับ ดูนี่ครับ ก็ต้องยอมรับนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องฝืนธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถวใกล้ๆบ่อกันบ้างครับ นี่ฮะก็ยังออกดอกอยู่นะครับ โอ้ดอกแม่ง มหาศาลเลย เยอะมากครับ แต่ก็จะเริ่มยืดนะฮะ ครับ ชุดนี้พอเราออกดอกดีเนี่ยผมก็เลยต้องทำให้ยืดเนี่ยเราก็ปัก ไอ้ซอมบี้ ฟื้นต้นไปอีกเข็มสองเข็มเนี่ยมันก็จะออกดอกสวยนะครับนะฮะเนี่ยมันก็จะยืดสวย นะครับช่วงนี้เราก็ อยากได้ดอกสวยๆนะนะครับ ปีนี้น้ำยังไม่ทันยุบเลยนะครับ ฝนตกฝนตกตกตลอด เดี๋ยวเราไปดูตรงตรงแถวนี้กันครับ ตามมาดูด้านนี้กันหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว นะครับ อันนี้ก็เกือบเกือบครึ่งสวนแล้วครับ ก็พอใจนะครับ กับผลงานที่เรา ตั้งใจทำนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ปกติไม่เห็นดอกเลยครับเนี่ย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  เห็นไหมพอปักแล้วก็นะฮะ เจ้าซอมบี้เนี่ยกระตุ้นมาเนี่ยฮะ เห็นแล้วชื่นใจครับ นี่ฮะโอ้โหดกครับ โอ้โห ขั้วก็ไม่สั้นมากครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ดกจริงๆครับ สุดยอดเลยครับ นี่เราก็เริ่มอัดน้ำไปเรื่อยแล้วครับ สองวันสามวันขึ้นน้ำแล้วครับ นี่ใบอ่อนขึ้นแล้วครับ นี่ฮะ ดูฮะใบอ่อนขึ้นแล้วครับ อ่าถ้าใบอ่อนขึ้นเนี่ยฮะดอกก็จะอย่างนี้ฮะ ดอกก็จะยืดแบบธรรมชาติดีครับเนี่ยฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าธรรมชาติเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่ผ่าฝนมาแล้วครับตอนนี้ก็ ปรากฏว่าโอ้โหต้องโยงแล้วครับ ขั้วเหนียวนี่สุดยอดเลยครับนี่นี่ฮะ ลูกเขียวป๋อเลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ฉีด ชุดสุดยอดผลเลยนะครับ อันนี้ผมก็ฉีดแต่ชุดสุดยอดดอกนะครับก็จะมี อ่าผลสวยครับ นี่ฮะลูกสวยโอ้ใช้ได้เลยนี่ก็มีลูกใหญ่ด้วยมีดอกอยู่ข้างบนเนี่ย นะครับ ต้นแค่นี้เอง นะก็ เอาทุกรุ่นเลยครับ โอ้ดอกเยอะมาก ตอนนี้ต้นเล็กต้นน้อยก็ เปี่ยมไปด้วยดอกนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นฮะใบก็ดีเนาะ นะครับใบก็เขียวเพราะเราฉีด ตอนนี้เราฉีดสุดชุดสุดยอดใบด้วยฮะแล้วก็สุดยอดดอกปนกันเลยนะครับต้องการใบด้วย นะเนี่ย สวยเขียวจริงๆครับ ติดลูกครับไม่มีหลุดไม่มีร่วงครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ แล้วดอกเนี่ยเรากิ่งไหนที่ยัง ยังไม่มีลูกเนี่ยฮะเราก็ยังต้องเอาดอกอีกนะครับเนี่ยฮะ เหมือนกิ่งเนี่ยเราไม่มีลูกแล้วก็เอาดอกเลยฮะเนี่ยเนี่ยกิ่งบนเนี่ยฮะ อันนี้เรามีลูกฮะเราก็เอาลูกเลยกิ่งนี้ก็เอาแต่ลูกล้วนๆฮะ สวยจริงนะครับ ต้นขนาดนี้ทำเงินทำทองฮะ สุดยอดเลยครับ สวยจริงๆครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ น่าจะบ่งบอกถึง ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ของไอ้เจ้าซอมบี้ฮะ ปักแล้วรวยจริงๆนะครับก็อยากจะบอกเกษตรกรทั่วไทยว่า พยายามใช้ซอมบี้ดีกว่าครับเรื่องรากเน่าโคนเน่าหรือดอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะก็จะพัฒนามาเนี่ยอย่างสวยๆอย่างนี้ทุกต้นนะครับ ก็ฝาก เกษตรกรทั่วไทยเนาะนะครับ เผื่อจะได้ตังค์ใช้กันนะครับ นี่ฮะ ทุกต้นนะครับ จะส่งไปทางไหนก็ช่างฮะซ้ายขวานะครับดอกหมดครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ เนี่ยฮะ ของวันนี้ก็คงต้มกันไม่ได้ครับก็ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกันนะครับ ฮะถามว่าต้มกันได้ไหมไม่ได้นะครับ นี่ก็คนให้น้ำก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็คง อบอกท่านผู้ชมผู้ฟัง นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเราคงจะทำต่อฮะก็ถ้ารอบหน้านี่ก็น่าจะเป็นประมาณสักอาทิตย์หน้านะครับก็ ผมก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับแต่ละสวนเนี่ยย้ายไป ที่เรามีสวนฮะคงไม่ได้ทำสวนใครนะครับผมก็ทำแต่สวนผมอาจจะมี ลูกค้าเป็นบางรายฮะแต่ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ แฮปปี้อยู่ครับนะฮะก็ แปลงใหญ่ๆก็ทำสี่ห้าพันต้นเขาก็ออกรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ